ครับ สวัสดีครับ บรรดาสมาชิกศูนย์พระเครื่องกู้หาดใหญ่ วันนี้ผมมาคุยถึงเรื่อง การดูพระเครื่อง การดูพระเครื่อง ทุกครั้งที่ผมจะพูด ทุกครั้งที่ผมเขียนถึง ผมจะบอกเลยว่าให้ดูพิมพ์เป็นหลัก การที่เราจะดูพิมพ์พระเป็นหลักนะครับ พุทธลักษณะของพระ พิมพ์ของพระ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าผิดพิมพ์นะครับ ไม่ต้องไปดูนะครับ ถ้าถูกพิมพ์เราก็ดูในส่วนต่างๆ อย่างที่ผมจะชี้ให้ดูนะครับ เหมือนอย่างพิมพ์พระรอดใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่องค์แชมป์โลกเลยนะครับ แชมป์โลก อ่าผมมั่นใจว่ายังไม่มีองค์ไหนที่จะมากินองค์นี้ได้นะครับ การที่เราจะดูพิมพ์นะครับ หนึ่ง รูปหน้านะครับ ประการที่หนึ่ง สอง ความลึก ความลึก ความคมนะครับ รูปหน้าตา จมูก ปากนะครับ แล้วก็การวางแขน การวางมือ ขา นะครับ ให้พยายามสังเกตนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็มาดูการตัดบัว ลักษณะการตัดบัวนะครับ ของหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรก พศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นรูปลักษณะคล้ายๆรูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับ นะครับ ให้พยายามสังเกตนะครับ ฟอร์มพระนี่นะครับ จะใหญ่มาก ดูได้แบบลึกแบบคมอย่างรุนแรงเลยครับ คือภาษาที่ผมเรียกก็คือหวีดเลยนะครับ นี่คือสภาพที่จะหวีด คราบไขบางๆนะครับ จะต้องมีนะครับ แต่ไม่เสมอไปนะครับ บางองค์เนี่ยจะไม่ค่อยมีคราบไขบางๆ แต่จะมีผิว ผิวเนี่ยคือจะเป็นลักษณะเหมือนกับคล้ายๆ เหมือนกับเป็นอมแบบน้ำผึ้งนะครับ ไม่ใช่ผิวลอยไปขัดไปถูนะครับ ไม่ใช่ไปขัดไปถูกับสำลีนะครับ มันถึงจะขึ้นมันๆ มันไม่ใช่นะครับ แต่มันจะเกิดจากในเนื้อนะครับ นะครับ ผมพยายามนะ ที่จะชี้แนะนะครับ อย่าเรียกว่าเป็นการสอนเลย เพราะว่าถ้าถ้าว่าผมมาสอนเนี่ย มันต้องตัวต่อตัวนะครับ นั่นคือการสอน แล้วก็มีพระของจริงให้ดูนะครับ นั่นคือเรียกว่าการสอนนะครับ แต่ที่ผมชี้แนะเนี่ยคือในเบื้องต้น ในเบื้องต้นของคำว่าพิมพ์นะครับ แต่ถ้าพิมพ์มันผิดเพี้ยนนะครับ ไม่ต้องไปส่องนะครับ ถ้าเปรียบกันง่ายๆคือ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยเมื่ออย่างพิมพ์พระเนี่ยรูปหน้า ไหล่นะครับสังกตินะครับ จะคมชัดมากขา นะครับหัวเข่านะครับในซอกตรงระหว่างตรงช่องขาระหว่างช่องขากับช่องบัวนะครับ ลักษณะการตัดบัวนะครับเนี่ยจะคมมากเลย คือที่ผมพูดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระรอด พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่กรรมการ พิมพ์กลางนะครับหรือจะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมกักไม้ขีดนะครับให้สังเกตนะครับคมมากเลยครับคมอย่างร้ายกาจคมอย่างรุนแรงเลยผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่วันนี้ที่ผมมาชี้ให้ดูผมมาบอกคำว่าให้ดูพิมพ์เป็นหลักก็คือวันนี้ให้ดูพิมพ์เป็นหลักแล้วก็เน้นนะครับเน้นเลยนะครับ หลักใหญ่ พิมพ์ต้องไม่มีการผิดพลาดนะครับ นะครับพระแท้ๆนะพิมพ์จะต้องไม่มีการผิดพลาดนะครับ จะต้องแบบคมชัดลึกได้สัดส่วนทุกส่วนถ้าผิดแบบหน้าเพี้ยนไหล่เพี้ยนสังกติเพี้ยนหรือบัวเพี้ยนการตัดบัวเพี้ยนเพี้ยนเราก็ตัดทิ้งไปเลยครับไม่ต้องไปดู นะครับ วันนี้ผมก็ มาคุยถึงเรื่อง วิธีการดูพิมพ์พระ นะครับ ผม ได้ชี้แนะแล้วหวังว่า ทุกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิก ของศูนย์พระเครื่องกู้หาดใหญ่หรือจะเป็นเพื่อนๆใน Facebook วันนี้ ผมได้มาอธิบาย ให้ฟัง ในเรื่องของพิมพ์พระ หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่กลางเล็ก ก็คือการเน้นพิมพ์ดูพิมพ์ฉะนั้นทุกครั้งที่ผมเอาภาพพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกพศสองสี่เก้าเจ็ดวัดช่างให้จังหวัดปัตตานีนั้น ให้ดูพิมพ์ครับเป็นหลักนะครับและหวังว่าวันนี้ สิ่งที่ผมชี้แนะ ทุกๆท่าน คงได้ความรู้ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวนะครับ สวัสดีครับ